สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องกีตาร์วันละคอร์ด ตอนนี้ช่องของเราสามารถสมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ เพื่อปรึกษาเรื่องกีตาร์หรือการเล่นกีตาร์สำหรับผู้ที่หัดเล่นใหม่นะครับ สนใจสมัครได้เลยที่ปุ่มสมัครข้างล่างคลิปนี้นะครับ วันนี้เราจะมาสอนคอร์ดที่มีชื่อว่า E flat sus 2 คอร์ด E flat sus 2 จับยังไงนะครับ มาเริ่มกันเลย เริ่มที่นิ้วชี้นะครับทาบไปที่ช่องที่ 6 1 2 3 4 5 6 นะครับ ต่อไปนะครับใช้นิ้ว นางนะครับ กดไปช่องที่ 8 ชี้ 6 7 8 ในสายที่ 4 1 2 3 4สุดท้ายครับนิ้วก้อยช่องที่ 8 เช่นกันแต่สายที่ 3 1 2 3 จะได้แบบนี้ครับ ชี้ทาบช่อง 6 นิ้วนางช่อง 8 สาย 4 นิ้วก้อยช่อง 8 สาย 3 เสียงจะประมาณนี้ ขอขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ